ในยุคนี้อ่ะ ยุคนี้มีอาตมาผู้นำ ผู้ที่รู้จักโลกุตรธรรมสมบูรณ์แบบ กว่าใครเพื่อนขณะนี้ในโลกยุคนี้ โอ้โหผู้นี้ใหญ่ยิ่งเลยนะ แต่มันเป็นความจริงที่เลี่ยงไม่ได้ อาตมาพูดความจริงอันนี้ ก็ต้องขออภัยพูดความจริงแม่โลกทุกวันนี้มัน ความพูดความจริงต้องขออภัยเนาะ แม่ อธิบายคำว่าเครื่องหมายคำพูดเปิด โง่เท่าที่เราฉลาด ฉลาดเท่าที่เราโง่ ด้วยค่ะ โง่ที่เราฉลาดฉลาดเท่าที่เราโง่ ก็หมายความว่า คนเราเนี่ย มันมีสองลักษณะลักษณะโง่กับลักษณะฉลาด คุณจะเข้าใจความโง่ความฉลาด แค่ไหนล่ะ มันก็มีความโง่คือหมายความว่ามันจะขึ้นต้นโง่แล้วมันก็โง่ต่อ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 ไปอีกจะยาวนานหรือมากหนักเท่าไหร่ มันก็คือลักษณะนั้นแหละเราเรียกว่าโง่ เราจะฉลาดแค่ไหนอ่ะ มันก็ฉลาดน้อยหนึ่งฉลาดมากขึ้นฉลาดมาก มันก็เป็นลักษณะของสองอย่าง ซึ่งมันตรงกันข้ามกัน โง่กับฉลาดนี่ตรงข้ามข้ามกัน นะ ขอขยายความนิดนึงว่า โง่ นะ ในในโลกีนี่เขาก็เรียกว่าเขามีฉลาดมีโง่ ในโลกุตระ ก็มีฉลาดมีโง่ มันก็ต่างกัน ฉลาดโง่ของโลกี เขาใช้ภาษาคำว่าฉลาดกับโง่เหมือนกัน ภาษาไทยนะไทยเราเอามาใช้ภาษาไทย ฉลาดกับโง่เหมือนกัน ภาษาอื่นจะภาษา อังกฤษภาษาอะไรเขาก็มีคำว่าฉลาดของเขา ซึ่งมันจะไม่ไม่เหมือนกับภาษาไทยภาษาไทยนี่จะอธิบายได้ ลึกซึ้งแล้วมันจะมีคำว่าฉลาดของไทยนี่แหละ ซึ่งมันมากร่อนมาจากคำว่าชลายตนะ ซึ่งทางด้านภาษาอื่นเขาไม่มี นอกจากบาลีเท่านั้นบาลีสันสกฤตอะไรเขาก็มี มัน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  ชลายตนะหรือฉะตัวนี้เนี่ยมัน มันแปลว่าหก มันแปลว่าหก มันเป็นตัวกำกับเลยว่าความฉลาดนี่จะต้องมีหก แต่เขาเอาไปทำเป็นฉลาด ทั้งๆที่มันหก เขาก็ไปเอาเป็นความฉลาดหนึ่ง ที่เรียกว่าเชกะเชก ฉากะเอกะ ก็บอกเฮ้ยหกแล้วเนี่ยหนึ่ง อ้าว เห็นมาว่าทั้งๆที่มันมีหก แต่เขาก็เอาไปเป็นหนึ่ง จริงๆแล้วก็คือมันเป็นภาษาของศาสนาพุทธนี่แหละบาลีนี่แหละ ซึ่งบอกว่าไอ้คุณน่ะเอาหกเขาไปทำเป็นหนึ่ง เอาชลายตนะ ไปหดเป็นฉะ แล้วก็เอกเดียว เอาฉะของเขาไปเอกเป็นหนึ่ง ก็เป็นเชก หรือเชโกนั่นแหละ เชกะนั่นแหละ เป็นเชก นะ มันมันก็ผิด มันก็เป็นเป็นมันก็เป็นฉลาดของคุณนั่นแหละ พยายามเอาคำว่าฉลาด ขยายความเองเนี่ยเป็นความรู้กันแล้วกัน ความรู้ เป็นความรู้ที่จะมากจะน้อยอะไรยิ่งขึ้น มากยิ่งขึ้นก็ไปเรียกว่าความฉลาดอะไรก็แล้วแต่ นะ แต่ว่ามี ต้นเหตุความฉลาดของคุณหนึ่ง หรือทวารเดียว หน่วยเดียว แนวเดียว ทางเดียว แต่ของพุทธนั้นฉลาดหกทาง หกแนว เกิดจากหกจุด อย่างนี้เป็นต้น จึงจะเรียกว่าเป็นความจริงครบ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละมันจึงยืนยันความ จริงที่ บอกพูดไม่รู้เท่าไหร่แล้วพวกหลับตานี่มันมีแต่ภพเดียว หลับตามันมีแต่อยู่ข้างในภพภวังค์จิต ตาหูจมูกลิ้นกายอีกห้า ทิ้งเลย มันไม่ได้มาเรียนรู้มันไม่ได้มารู้จัก อย่างถูกต้องละเอียดถูกต้อง มันก็กลายเป็นหนึ่ง ก็เป็นเหมือนกันกับพวกที่เขามีความรู้แบบเชกะ มันไม่ใช่ความความรู้แบบ ชลายตนะ หรือฉลาด ที่มันเกิดมาเป็นภาษาไทยว่าฉลาดเนี่ย อาตมาไม่ได้โมเมนะมันเรื่องจริง นะมันมางั้น ไม่ได้โมเมว่าฉลาดฉลายตนะเนี่ยพวกนักวิชาการจะมาแย่งมาเถียงอะไรอาตมาไม่เถียงหรอกอาตมาจะพูดความจริงใครจะเห็นด้วยก็เอาใครเข้าใจแล้วเป็นประโยชน์ได้ก็เอาใครเห็นว่าเออมันผิดมันเป็นประโยชน์หรอกไม่ไม่ได้ไม่ ไม่เอา อาตมาก็บังคับกันไม่ได้ ไม่ได้ไปห้าไม่ได้ไป มีสิทธิ์ที่จะไปหวงห้ามนะ เพราะฉะนั้นความรู้หรือความฉลาดนัยยะสำคัญที่มันมีมีนัยยะสำคัญที่แตกต่างกันก็อาตมาก็ขอขยายความไว้ตรงนี้ เพราะฉะนั้นคุณโง่หรือคุณมีความฉลาดหรือมีความรู้มากมายหลากหลาย ก็เท่าที่คุณมี คุณจะ โง่อยู่ตรงนี้ใช้ศัพท์ว่าโง่หรือมันไม่รู้ แล้วมันก็ไม่มารู้ รู้เท่าไหร่ มันก็มากเท่าที่เรา รู้ หรือมันก็โง่เท่าที่เรารู้ฉลาดเท่าที่เรารู้ หรือมันฉลาด เท่าที่เราโง่ ก็เหมือนกันนะที่จริงบอกสองขั้วเท่านั้นเอง บอกสองขั้วภาษาสองขั้ว คุณมีตรงนี้กับเท่านี้ นี่คุณมีเท่านี้ จากหัวมาหางมาหัวต้นมาปลาย โง่ฉลาดเท่านี้ หรือคุณก็ฉลาดเท่านี้มาถึงเท่านี้ ฉลาดมาถึงโง่ก็เท่านี้ เท่าที่คุณมีมันก็เท่าเท่านี้แหละไม่ว่าคุณจะฉลาดโง่มาเท่าที่คุณฉลาดหรือคุณจะฉลาดเท่าที่คุณโง่มันก็เท่ากันนะสรุปนะ เท่าที่เรามี ฉลาดกับโง่มีจำนวนเท่าไหร่ก็มีเท่าที่เรามีเพราะจะใช้ภาษาว่าเราโง่เท่าที่เราฉลาดก็คือบอกต้นกับปลาย ก็เราฉลาดเท่าที่เราโง่ก็คือบอกปลายกับต้น เท่านั้นเองอ่า ต่อมา พ่อครูกำลังสอนสภาวะต่างๆของจิต จิตที่เรียนรู้ทุกอาการ ในกายคือจิต ที่รอบรู้ด้วยธรรมด้วยธรรมะเจโตปริยญาณ ก็คือบอกว่าได้ บอกว่าอาตมากำลังสอน ให้รู้สภาวะต่างๆของจิตนะมาเรียนรู้เรื่องสุขเรื่องทุกข์ของโลกี นะที่เต็มไปด้วยราคะโทสะโมหะหรือว่าจะแยกเป็นหดหู่ซึมเศร้าดีอะไรก็แล้วหรือว่าดีดีขึ้นเลวลงอะไรก็แล้วแต่ โดยรู้ในกายคือจิต หรือกายกับจิตนี่แหละรู้ตากายรู้จิตแยกกายรู้จิตมาซ้อนอันนี้นะมันเป็นธรรมะที่เป็นโลกุตระ ที่ละเอียดละออมากนะไม่ใช่แยกขาดกันกายกับจิต ถ้าเข้าใจกายเป็นหนึ่งตัดขาดคือข้างนอกเท่านั้น จิต ก็คือจิตเดียว จิตก็คือข้างใน คุณตัดขาดงั้นคนนี้มิจฉาทิฏฐิตั้งแต่ต้นทาง เพราะว่าจะพิจารณากายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมเนี่ย ไปไม่ต่อ กายมันไม่ต่อหาเวทนา กายไม่ต่อหาจิต ใช่ไหม กายเวทนาจิตธรรมกายคุณก็ไม่ต่อไม่เชื่อมโยงไม่มีสัมพันธภาพต่อกันไป นะคุณก็จะหายไปเรื่อยกายคุณก็ไม่มีข้างนอกไปเรื่อยแต่ของพระเจ้านั้นไม่นะไม่ขาดจากข้างนอกนะ ข้างนอกจะมีอยู่เสมอตลอดเวลาที่ปฏิบัติธรรมกายข้างนอก จะเรียกว่าโลกก็ได้ กายข้างนอกคือการเกี่ยวข้องหมุนวนของ ปฏิสัมพันธ์ ของโลกของเกี่ยวข้องกับอะไรต่างๆนะเกี่ยวข้องกับสัตว์ก็โลกอย่างหนึ่ง เกี่ยวข้องกับของ เกี่ยวข้องกับวัตถุหรือพืช ก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้ไม่มีจิตวิญญาณก็เกี่ยวข้องสัตว์มีจิตวิญญาณเกี่ยวข้องพระพุทธเจ้าก็แยกเป็นศีลข้อหนึ่งข้อสอง ส่วนข้อสามนั้น ละเอียดเกี่ยวกับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสแล้ว เป็นกิเลสที่จะเกิดไป นี่แหละจะเป็นเรื่องไปยาวยาวยืดเลย นะ ศีลสามข้อนะเป็นตัวหลักที่จะขยายเหตุปัจจัย นะขยายมรรคผล ขยายสาระธรรมกันเต็มที่ นะจนกระทั่งสามารถเรียนรู้โดยยึดหลัก กิเลสเจโตปริยานสิบหกเป็นตัวตรวจสอบ ตั้งแต่กิเลสหลัก ราคะโทสะโมหะแล้วทำให้มัน ลดราคะโทสะหรือลดโทสะลดโมหะลงเรียกว่าวีตราคะวีตโทสะวีตโมหะ สามคู่ สามคู่ อันนึงมีกิเลสเรียกว่าสราคะ ทำให้ไม่มี ให้มันไม่มีไปเรียกว่าวีตะนะอย่างนี้เป็นต้น แล้วปฏิบัติก็ทีนี้ปฏิบัติก็จะเกิดผลไปตามลำดับ ตั้งแต่ทีละคู่ทีละคู่บอกลักษณะ ลักษณะที่เราปฏิบัติแล้วเราจะเจริญหรือไม่เจริญ นะ ตั้งแต่ แยกตระกูลตระกูลสังกิตังจิตตังกับวิกิตังจิตตัง สังกิตัง ก็ไปสายศรัทธาวิกิตังก็เป็นสายปัญญา นะ สายที่มัน สาย สายเปิดกับสายปิด นะสังกิตังสายปิดสายเกาะสายติด นะวิกิตังสายเปิดสายสว่างสาย ออกไปไกลฟุ้งซ่านได้ นะก็สองตระกูลใหญ่ ศรัทธาจริตกับพุทธิจริต นะ คุณทำคุณแยกออกคุณเข้าใจได้ว่ามัน มันได้ผล ได้ผลจับติด รู้ลักษณะของกิเลสจัดการกับกิเลสของ นั่นแหละ คุณจะเป็นสายศรัทธาหรือคุณจะเป็นสายปัญญาก็ตาม ก็รู้ของตนแล้ว ทำให้ได้ แยกกิเลสออกมาไม่ว่าศรัทธาหรือปัญญามันก็มีกิเลสนั่นแหละ แยกให้ได้ แยกได้แล้วก็มี วิธีที่ปฏิบัติให้เกิดพลังงานฌาน หรือพลังงานปัญญา หรือพลังงานบุญ ฌานกับปัญญาก็คืออันเดียวกันพระพุทธเจ้าก็ตรัสฌานอยู่ที่ไหนปัญญาอยู่ที่นั่นปัญญาอยู่ที่ไหนฌานที่นั่น พลังงานที่มัน ชนิดนั้นแหละจะเรียกว่าฌานโดยภาษาไทย มาจากรากบาลีก็ตาม ฌาน สภาวะธรรมแท้ๆก็คือปัญญา ปัญญาหรือฌานนี่แหละเป็นอาวุธเป็นธรรมาวุธ ฆ่ากิเลสได้ฆ่ากิเลสได้ก็เรียกว่าฌานฆ่าได้เป็น สุดท้าย อาตมาก็อธิบายซ้ำซาก บุญคือเพชฌฆาตมือสุดท้ายมือที่ ตัดสินเด็ดขาดเลยว่าถ้า บุญได้ลงมือแล้วเนี่ย ตายเรียบร้อย ตายแน่นอน ตายเด็ดขาด ตายไม่มีฟื้น ตายอย่างเที่ยงแท้ ตลอดกาลนาน นะ และบุญก็หมดหน้าที่ แต่ยังเหลือพลังงานฌาน บุญหมดหน้าที่แต่ฌานหนึ่งสองสามสี่ ยังเป็นพลังงานที่ ผู้ที่ได้ สร้าง ความเป็นฌานให้แก่ตนเองได้ใช้งานได้อาศัยใช้งาน มันก็เป็นคุณสมบัติที่ติดตัว คำว่าฌานเนี่ยมันมีนัยสำคัญแยกกับคำว่าบุญ ตรงที่ว่าบุญเพชฌฆาตมีค่าอย่างเดียวประหารตายตายอย่างเดียว แต่ฌานยังไปใช้ประโยชน์อื่นได้อีก ไปสร้างกุศลก็ได้ แต่บุญจะเรียกว่ามันเป็นกุศล ก็ไม่เชิง มันเป็นนักฆ่า แต่มันก็จะว่าเป็นกุศลมันดีอยู่อย่างเดียวแต่มันฆ่ากิเลสฆ่าผีร้ายของ ของคนของ สัตว์เดรัจฉานมันทำไม่เป็นหรอก มีแต่คนนี่แหละคนอยู่ใน ที่เป็น อริยะที่สัมมาทิฏฐิแบบพุทธเท่านั้น ที่จะ ถ้าจะถึงขั้น ธรรมาวุธ ที่เรียกว่าบุญแล้วก็ ต้อง ต้องพุทธเท่านั้น ต้องโลกุตระเท่านั้น ศาสนาอื่นไม่มี เพราะศาสนาอื่นไม่มีบุญเลย หรือมิจฉาทิฏฐิเอาบุญไปเรียก เป็นแต่กุศลเท่านั้น มันไม่ใช่บุญ ศาสนาอื่นเอาคำว่าบุญไปเรียกเนี่ย หมายถึงกุศลทั้งนั้น ไม่เป็นบุญหรอก บุญมีในศาสนาพุทธศาสนาเดียว อันนี้แหละเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มากเลย นะ เรียนรู้ดีๆแล้วเรามาปฏิบัติจนกระทั่งเรารู้แจ้งแจ้งให้ยิ่งบรรลุธรรมด้วยสิ่งที่อาตมาพาทำพวกนี้เป็นพลังงานทางจิตเนี่ย คุณทำเสร็จแล้ว มันจึงจะ รู้ได้โดยตน ปัจจตัง มันเป็นอจินไตยอย่างยิ่งเลยมันมานั่งคิดนั่งเดานั่งคำดึงคำนวณประมาณเอาไม่ได้ ไม่ได้ ต้องมันปัจจตังต้องมาของตนเองได้เองจริงโอ้ มันเป็นอย่างนี้ เพราะเวลาอธิบายมันจะเป็นสิริมหามายาเป็นสภาพไดอะเลคติก มันจะ เข้าใจยากนะเนี่ย นะมันจะเป็นไดอะเลคติกเพราะงั้นในศาสนาเทวนิยมนี่เป็นไดอะเลคติกเขากำหนดไม่ได้เลย ว่าอะไรถูกต้องแท้เขายังจะเปลี่ยนแปลงไปอยู่เรื่อยๆ เขาจะไม่มีที่จบสัจจะเป็นหนึ่งเดียวไม่ได้ ของเทวนิยม ของโลกิยะ มีโลกุตระเท่านั้น จึงจะ สัจจะมีหนึ่งเดียวได้ ในสูตรที่บอกว่าสัจจะมีหนึ่งเดียวนี่นะ จุลวิจุหสูตรสัจจะมีหนึ่งเดียว นะ คุณไปเปิดอ่านดีๆเถอะสูตรนี้นะคุณอ่านแล้วคุณจะปวดหัวได้ดีมาก จะปวดหัวจะโอ้ยมันจะมาเพราะว่าคุณ ถ้าคุณไม่มีสภาวะคุณภูมิไม่ถึงจริง คุณไปอ่านเถอะคุณสับสนคุณจะวุ่นอยู่นั่นแหละ แล้วท่านจะสรุปตรงที่ว่า สัญญายะนิจจานิ ตัวพยัญชนะบาลีตัวนี้แหละโอ้โห มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยที่จะรู้ได้ง่ายๆ สัญญายะนิจจานิ สัญญาว่าเที่ยง สัญญายะกับสัญญายะมันมันมีมันเป็นคำ กริยา สัญญายะนิจจานิ มันจะเที่ยง เพราะงั้นคุณจะไปสัญญาว่าเที่ยงตามที่คุณเห็นทำความเห็นของแต่ละคน มันก็จะเถียงกัน เถียงกันแย่งกันพระพุทธเจ้าก็อธิบายในจุลวิยุสุ คนไหนว่าของเขาเที่ยงคนไหนว่าเขาของจริงพระพุทธเจ้าบอก มันจะมีอะไรกันมันก็เถียงกันเท่านั้นแหละท่านก็บอก <laughs> มันเถียงกันเท่านั้น มันต้องปฏิบัตินะ ไปอ่านแล้วจะ เอาไปเชื่อไปอ่านดีๆไม่เชื่อไปไปอ่านถ้าไม่เชื่อลองไปอ่านดูถ้าไม่ปวดหัวก็ลองลองดู นอกจากคุณจะบรรลุธรรมบรรลุจริงๆคุณได้มรรคผลจริงแล้วคุณก็จะเข้าใจ โอ้โหทะลุโล่งเลย อ้าวผ่าน พ่อครูคะ ลูกได้ดูคลิปโลก โลก โลกเราวันนี้ได้ดูคลิป โลกเราวันนี้ลงเล็บอยังโลโก ที่ท่านฟ้าไทยนำเสนอลูกเห็นว่าโลกนี้เต็มไปด้วยภาวะคนวิปลาสสี่ เออจริง นะคนวิปลาสสี่ นะเดี๋ยวค่อยๆทวนวิปลาสสี่มีอะไร คนวิปลาสสี่ ที่ประกอบมิจฉาวนิชาห้านั่นก็ไปประกอบมิจฉาวนิชาห้าอีกซะด้วย ลูกพอจะพูดว่าก็หมายเขาพูดเปิดไม่มีหมู่กลุ่มใดเลยในโลก นอกจากชาวอโศกก็หมายเขาพูดปิด ที่พ่อครูนำธรรมะของพระพุทธเจ้ามาสอนให้ปฏิบัติ ที่พ้นภาวะที่โลกเป็นอยู่ ได้ไหมคะ ได้ไหม อาตมาว่าได้นะ พูดไปแล้วมันก็แหม ยกตัวยกตน แต่ที่จริงมันเป็นความจริงที่จะต้องยืนยัน นะเพราะเราจะเข้าใจจริงๆเป็นความรู้สึกเป็นความเห็นเป็นปัญญาที่มันชัดเจนจริงๆว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เอง เพราะฉะนั้น จริงๆแล้วมันไม่ได้ยกตัวยกตนอะไรมันมีอย่างนี้จริงๆขอยืนยันนะว่าที่อื่นยังไม่มี ยังไม่มีหรอก มีในชาวอโศกเรานี่แหละ จริงๆนะอาตมาก็ไม่อยากจะให้ที่อื่นที่ใดก็แล้วแต่สำนักอื่นสำนักใด มันมีอย่างนี้บ้าง นะ มันไม่มีนอกจาก ชาวอโศกหรือเครือแหของชาวอโศก ใช่ไหม ชาวอโศกเครือแหของชาวอโศกแล้วก็ยอมรับว่า ขออภัยอีกที ต้นตอมาจากอาตมา ในยุคนี้อ่ะ ยุคนี้มีอาตมาผู้นำ ผู้ที่รู้จักโลกุตรธรรมสมบูรณ์แบบ กว่าใครเพื่อนขณะนี้ในโลกยุคนี้ โอ้โหพูดนี่ใหญ่ยิ่งเลยนะ แต่มันเป็นความจริงที่เลี่ยงไม่ได้ อาตมาพูดความจริงอันนี้ ก็ต้องขออภัยพูดความจริงแม่โลกทุกวันนี้มัน ความพูดความจริงต้องขออภัยเนาะ แม่ อาตมามันน่าสังเวชใจจริงๆ <laughs> อ้าวก็ ก็พูดยืนยันอย่างนั้นนะคุณสว่างแสง ยืนยันหมู่กลุ่มใดใน มันไม่มีหมู่กลุ่มใดในโลกเลยนอกจากชาวโศก ที่จะรู้ทีนี้วิปลาสสี่ วิปลาสสี่เนี่ยนะ มันมีวิปลาสเจ็ด นะวิปลาสเจ็ด วิปลาสสามก่อน วิปลาสสามมี
ยาวิปลาส
สัญญาวิปลาส ทิฏฐิวิปลาสจิต ทิฏฐิวิปลาส สัญญาวิปลาสทิฏฐิวิปลาสจิตวิปลาส นะ ถ้าผู้ใดขยายความสาม วิปลาสนี้ก่อนถ้าผู้ใด นะ มีทิฏฐิวิปลาส คุณก็จะกำหนดสัญญาของคุณเป็นตัวกำหนด เป็นตัวกำหนดนั่นกำหนดนี่กำหนดนู่นไปตามทิฏฐิที่ของคุณวิปลาส เพราะ สัญญามันตามทิฏฐิที่คุณมี และคุณก็จะสัญญาก็จะกำหนดตามทิฏฐิที่คุณมี และ ที่คุณมีเช่นนั้น แสดงว่าในอนุสัยของจิต หรือตัวทิฏฐิของจิตนี่แหละ ตัวทิฏฐิของจิตนี่แหละพูดข้างนอกว่าทิฏฐิ พูดตัวแกนหลักก็คือจิต จิตของคุณวิปลาส เพราะคนที่จิตวิปลาสแล้วเนี่ยโอ้โหแก้ไขยากมาก จะให้สัมมาทิฏฐิ จะให้เปลี่ยนทิฏฐิ เป็นสัมมายากมากเพราะว่าจิตของคุณวิปลาสไปแล้ว ถึงขั้นทั้งจิตทั้งประสาท ต้องเอาเข้าโรงพยาบาลบำบัด จิตวิปลาสนี่ต้องเอาคนต้องเข้าเข้าโรงเอาเข้า โรงพยาบาลบำบัด เพราะงั้นถ้าเผื่อว่าจิตของคุณไม่ถึงขั้นวิปลาส คุณวิปลาสทิฏฐิเท่านั้น ความเห็นมันผิดก็แก้ได้ ก็สามารถทำให้ถูกเมื่อถูกแล้วคุณก็ไปสัญญาถูก แต่ถ้าทิฏฐิของคุณยังผิดคุณก็ไปสัญญาไปกำหนด สัญญาเป็นตัวทำงาน ทิฏฐิเป็นตัวแกนเป็นตัวแกนของจิต นี่คือทิฏฐิสาม เพราะฉะนั้นคนที่ วิปลาส สามที่แล้ว คุณจะทิฏฐิวิปลาสคุณจะจิตวิปลาสหรือคุณจะทิฏฐิวิปลาสหรือคุณสัญญาวิปลาส คุณก็จะกำหนดวิปลาสสี่นี้ผิด อ่า เพราะฉะนั้นถ้าจิตของคุณไม่วิปลาส ทิฏฐิคุณวิปลาสคุณก็ไปสัญญาผิด เพราะงั้นทำให้ทิฏฐิของคุณถูกซะเป็นสมาธิฏฐิซะ คุณก็จะไปสัญญา ได้ถูก แต่ถ้าเผื่อว่ามันไม่ถูกที่ทิฏฐิ สัญญาของคุณไปทำ ไปใช้งานไปทำงาน ไปกำหนดรู้ แล้ว พอได้รู้อะไรก็ ตกผลึกลงเป็น ความจำสัญญามันก็มีสองหน้าที่หลัก กำหนดรู้กับจำ สัญญา ซึ่งมันมีหน้าที่ของมันจริงเลย คุณทำได้แล้วคุณก็โอ้อันนี้ชัดเลยมันก็ยิ่งจำดี อันนี้ยังไม่ชัดก็จำได้มั่งไม่ได้มั่งหรือแม้แต่จำได้แล้วก็ยังเลือนได้ ลืมได้ ทีนี้เมื่อคุณสมบูรณ์ไม่วิปลาสสามนั่นแล้ว คุณจึงจะไปกำหนดความเที่ยงความไม่เที่ยง กำหนดว่าทุกข์ว่าสุข กำหนด ความมีตนหรือไม่มีตน และกำหนดความที่ควรหรือไม่ควรดีงามหรือไม่ดีงาม ควรหรือไม่ควรดีงามหรือไม่ดีงามน่าได้น่ามีหรือไม่น่าได้ไม่น่ามีไม่น่าเป็น น่าเป็นหรือไม่น่าเป็น น่าได้หรือไม่น่าได้น่ามีหรือไม่น่ามีสุภะอสุภะ ก็จะไปกำหนดพวกนี้ได้ชัด นะเพราะฉะนั้นวิปลาสสามจึงเป็นตัวการ ถ้าวิปลาสสาม ไม่มีวิปลาสสาม ถูกต้องหมดวิปลาสสามไม่มีถูกต้องหมดคุณก็มากำหนด สี่นี้มาเรียนสี่นี้ โดยเรียนรู้ตั้งแต่ความไม่เที่ยงหรือเที่ยง ถ้ามัน เรียนรู้ก็คุณไปกำหนดผิดอยู่ คุณก็ผิด ก็ไปกำหนดความไม่เที่ยงว่าเที่ยง หรือไปกำหนดความเที่ยงว่าไม่เที่ยง ที่จริงก็คือไปกำหนด สิ่งต่างๆมันไม่เที่ยง แต่คุณไปยึดไปกำหนดว่ามันเที่ยง นี่แหละมันจะผิดตรงนี้หรือสิ่งต่างๆมันเป็นทุกข์ แต่คุณก็ไปกำหนดว่ามันเป็นสุข มันก็วิปลาสเลย นะ จริงๆตัวตนมันไม่ใช่ตัวตน มันอาศัยอยู่เท่านั้นแต่คุณไปกำหนดว่าเป็นตัวตน ก็วิปลาส เพราะฉะนั้นไปยึดสิ่งที่ว่าไอ้นี่มันไม่ควร ไม่ควรได้ไม่ควรมีไม่ควรเป็นหรอก คุณก็ไปยึดว่ามันควรได้ควรมีควรเป็น ไอ้ตัวท้ายเนี่ยมันเป็นตัวเปิดปลายเปิด นะควรได้ควรมีควรเป็น คำว่าสุภะเนี่ยบางเขาชอบไปแปลกันว่างาม มันขยายความไม่ค่อยออก มันควรได้ควรมีควรเป็นเนี่ยมันจะ ชัดกว่าในการปฏิบัติไปบอกว่างามเลยมันก็หมายความว่าคุณ ติดใจแล้วไปเห็นว่างามใช่ป่ะมันเป็นกิเลสแล้ว ว่างามหรือไม่งาม มันเป็นกิเลสแล้วที่จริงมันไม่ใช่กิเลสมันก็เลย แน่น คำว่างามไม่งามไปแปลสุภาพว่างาม มันก็แปลได้ในในลักษณะหนึ่งสภาวะหนึ่งจะแปลก็ได้นะ